สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ยามค่ำยามแลงส พาโชคกับมาที่วัดบุรพารามครับวัดหลวงพี่โต้งครับ มากราบนมัสการหลวงพี่ครับแล้วก็พอดีมาเบิงสร้างเพิ่น กำลัง ปั้นรูปปูครับ กำลังขัดสีสวีวันโอ้ยปูกับรูปรอคักบาทนี่ รูปรอคัก แม่นคักละบาทนี่
แจ้งให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่ความสูง
ความสูงกับ ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าสั่นครับพี่น้องครับสร้างเพิ่นวัดให้เบิ่งแล้วครับ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าเป๊ะเลยครับ ฟังเอาเด้อพี่น้องครับ
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้าเป๊ะเลยครับ
ครับผู้ใดผู้ใดอยากอยากด้วยเชื่อเลยครับ
หนึ่งเจ็ดเก้าเนาะสร้างเนาะ
ครับ
โอ้ยมันได้ทั้งหลายหางตัวนี้ สิบเก้าก็ได้
หนึ่งเจ็ดเก้าปูเพิ่น พอใจเลยเพิ่นได้ชุดใหม่
โอ้ยก็งามคักด้วยบาทให้ปูรูปรอ โอ้โหโหโหปูบาทนี่จังแม่นสมคักว่าเป็นผู้ตาทิพย์ รูปร่างสง่างาม นี่จังคือผู้มีศีลมีธรรมเนาะ โอ้สร้างก็จะมันสิได้บุญหลายไว้สร้างก็ได้
ให้เพิ่นเด้เพิ่นให้โชคสองหาว่าหั่น
สองหาคักโพดติ
ครับ
ครึ่งล้านเนาะสร้างเนาะ
ครับ ท่านคือกันสิปั้นให้ไม่ได้มาปั้นเพิ่นดีเด่นเนี่ย
<laughs> โอ้ได้เฮ็ดให้เพิ่นนี่หลีเนาะ แสดงว่าปูมักหุ่นแบบนี้แบบใด งวดสีมาแหงสิคักตัวนี้แท้เฮา
ครับ
ทุกอย่างมันตรงกันเมื่อเด้อครับพี่น้องเด้อหนึ่งเจ็ดเก้าครับ ไปหาหยิบฉวยลอตเตอรี่เอาไว้เด้อครับพี่น้องครับจักใบสองใบ
เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า
ชุดนี้มีรางวัลแน่นอนครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือนาคเจ็ดเศียรครับเพิ่งมา ประดิษฐานเมื่อนี้ครับเพิ่งอัญเชิญมาเมื่อนี้ครับ พญานาคเจ็ดเศียรครับอยู่หม่องที่หลวงพี่เพิ่นนั่งนี่แหละครับ อยู่หม่องรับแขกของหลวงพี่โต้งเฮานี่แหละครับคือ เพิ่งมีผู้มีศรัทธาเอามา ถวายเมื่อนี้ครับนาคเจ็ดเศียรครับ ครับตอนนี้พี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปพบกับหลวงพี่ครับมาไปกราบนมัสการหลวงพี่พร้อมกันเพราะว่าหลวงพี่เพิ่นเรียกเข้ามาด่วนครับเมื่อนี้ครับตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ
ด่วนว่าเรียกพบด่วนเนาะก็ อืมอยากกันมีแนวทางคือเก่านั่นล่ะพ่อ
ครับ
ก็คือว่ามีแต่แนวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเพราะว่าจะเข้าพรรษาแล้วเนาะ
ครับ
เข้าพรรษาแล้ว องค์ของพ่อตาทิพย์นี่ก็สิทาสีมื้ออื่นนี่ล่ะ
อืมจังว่ามาเห็นโอ้
รถสร้างสวนทางพอดี
หน้าตาดีรอ
แม่น
รูปรอเลยบาดนี้
แล้วบัด อ่ารูปรอเลย
แล้วก็
ปูตาทิพย์รูปรอ
เพิ่นสิคือเราบัดนี้
ครับ
โอ้บัดนี้คือเล่าแล้วแม่นบ่จ้า
แม่น แล้วก็ได้นาค นาคมาใหม่อยู่ข้างหลังลูกนี่ล่ะ
โอ้นาคนี่อยู่ข้างหลังเนี่ย
จ้า
มาใหม่ติครับ
มาใหม่มาเข้าพรรษานำกัน
โอ้เพิ่นมาเข้าพรรษาอยู่พี่
แม่นพอถึงตัวเลขนี่ ตัวที่ว่าลูกว่าไปนั่น ลูกอยากให้เน้นรถตัวนี้
อืม
เน้นตัวนี่รถ
ให้เน้น อยากให้พากันพากันอันนั้นเพราะว่าซื้อแต่เนิ่นๆไว้เพราะว่า
ตัว
ย้านไปไกลมือยามมันสิซื้อบ่ได้
อืมฮอดมือสิซื้อบ่ได้
แม่น
ก็เลย พระอาจารย์นี่ก็เลยอยากย้ำ
แม่น ซึ่งไปซึ่งไป งานมื้อนี้ก็ ไปเห็นอยู่เสาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันก็ตัวเดียวกัน
อืม
อืมแปลกแปลกอยู่
เห็นอยู่เสา
พ่อเราก็ว่านำอยู่คุยกับพ่อเราอยู่ เราก็ว่าเอ้าแม่นแล้วล่ะลูกว่าซั่น พ่อเราก็ว่าอยู่นั่นล่ะ ก็เลยอยากให้ ญาติโยมเพิ่นได้นำกันงวดนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าแล้วแต่ดวงอีกแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เน้นให้บอกให้ปานนี้บ่เอาเพิ่นบางคนเพิ่นก็บ่ซื้อก็มี อันนี้ก็บ่ได้ว่ากัน แล้วบัดนี้ที่ว่าตอนแรกองค์ของพ่อตาทิพย์นี่ เอ่อความสูงนี่วัดแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดต่อพ่อที่แรก
ร้อยแปดเจ็ดที่แรก
แม่นแล้วบัดนี้พอพอเสร็จเสร็จมื้อนี้เสร็จมื้อนี้แล้วบัดไปวัดใหม่
ที่แรกร้อยแปดสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
นั่น
โอ้หนึ่งเจ็ดเก้า
อืม
แม่นสร้างก็บ่รู้คือกันว่าสิลงตัวนี้
อืม
นั่น
โอ้บาดเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเพิ่นไปวัดเบิ่ง
แม่น
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
แม่น มาลงท้ายเจ็ดเก้าคือเก่า
เจ็ดเก้าคือเก้าเนาะเอาเจ็ดเก้ามาแรง
สร้างบ่ได้วัดก่อนแมันบ่
บ่บ่บ่เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วค่อยไปวัดนะวัดวังเงิน
ครับ
แต่ก่อนเท่าไหร่กว่าแต่ก่อน
ร้อยแปดสิบเจ็ดนะ
ร้อยแปดสิบเจ็ด
ร้อยแปดสิบเจ็ด
แม่น
มานี่ร้อย
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
แม่น
เอาต่ำลงกว่าเก่าตัวนี้
แม่น
เพิ่นเฮ็ดตามลง
ต่ำลงกว่าเก่า
แม่น
คนก็อ้วนกว่าเก่า
แม่นต้องมีอันนั้นกว่าเก่า
คนมี
แต่ว่ามีสง่าราศี
มีสง่าราศีกว่าเก่าอยู่
แม่น แม่น สิเข้าพรรษาแล้วเด้
ครับ
ค่ะ เขาพรรษาแต่งตัวใหม่
สิเข้าพรรษาแล้ว พากันมักนำบ่ตัวเลขที่ว่าไปนี่
มาก
อืมพ่อยมแม่
มักจ้ามักอยู่
มักซื้อไปเนาะเนาะ
บ่ท่านซื้อ
เอ้า
มันมันเขาบ่ท่านได้ท่านได้เปิด
คือหาซื้อบ่ได้ โอ้ซื้อในเว็บ
จ้า
อืม
บ่ทันเปิด
ท่านเปิด
อืม
คือจังแม่เย้าเราก็
เราซื้อไว้ได้หลายแล้วแม่เยา
ซื้อไว้หลายแล้วเราให้
หยิบ
อืม
เบิ่ง
ลอตเตอรี่หยิบลอตเตอรี่ไว้
เราหยิบลอตเตอรี่ไว้
บางคนก็หยิบไว้แล้วละ
อันประมาณว่าถ้าจะเพิ่มเติมตัวเลขนี่ก็เพิ่มเพิ่มเติมส่วนสูงของปู แม่นบ่จ้าตาทิพย์
เอ็นจะเพิ่มจะเพิ่มนี่บ่เพิ่มเท่าแม่
เราให้ฟังซื่อ
บ่เพิ่ม
บ่
เพิ่มตัวเลขหมายถึงว่าตัวเลขงวดนี้บ่
จ้า
บ่เพิ่มแม่คือว่าตัวนี้ล่ะ
หนึ่งแปดเจ็ดนี่บ่อันแปดเจ็ดนี่เอาไป
เอ่อแปดเจ็ดบ่อันนั้นล่ะแม่มันสิหลายตัวโพด
ลงทุนได้บ่ เอาตั้งแต่เก้าเจ็ดเนาะ
แม่นที่ว่าปล่อยไปชุดนั้นล่ะ
เอาแต่หนึ่งเก้าเจ็ด
ๆอืมหนึ่งเก้า
ค่ะ
เพราะว่าถ้า
เจ็ด
เอาชุดแรก
เพิ่มไปอีกเพิ่มไปอีกเอ่อญาติโยมเพิ่นก็ว่าสิหลายตัวไปนะ
จ้าแต่ว่าเพราะว่า
แต่แต่ที่ลูกลูกจะเพิ่มให้น่ะลูกจะให้เพิ่มสามตัว
อืม
ที่ว่าลูกว่าไปที่แรกเป็นสี่เก้าเจ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้า
ที่ว่าให้เพิ่มน่ะให้เพิ่มเป็นห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
แม่น
เพิ่มตัวนี้
เออเพิ่มเด้อบ่มันตัดเพิ่มเด้อบ่มันตัด
ห้าเก้าเจ็ดเนาะ ห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้าเจ็ด
ครับ
ห้าเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดอืม
เพิ่ม
อืม
ตัวเก่านี่
ห้า
คือเลขสามตัวนี่เพิ่มขึ้นมาอีก
เก้า เจ็ด
แม่น
เพราะว่า
ห้าเก้าเจ็ด
ตัวเก้าสี่เก้าเจ็ดเนาะบัดนี้ก็เลยมาเพิ่ม เพิ่มขึ้นเป็นห้าเก้าเจ็ด
ห้าเก้า
ตัวเดียว
แต่ว่าเสาเสาอยู่งานของพ่อเรานั่นหก
หก
หก หกเก้าเจ็ดบ่หก
หกเก้าเจ็ด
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 อืม
อืม
เอาบ้านนี้
นี่ล่ะที่ว่าลูกว่าให้เน้นเน้นสามตัวรถงวดนี้
เน้นสามตัว
แม่น
สามตัว
ห้าเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ด สองตัวเก้าเจ็ดกับหนึ่งเก้า
แม่นนั่นห้าห้าหนึ่งสี่มีอยู่ที่แม่
ห้าหนึ่งสี่
ครับมา
กับมีแล้ว
แม่น
ห้าหนึ่งสี่กับมี
นี่แล้ว เขียนไว้แล้ว
เอาเน้นรวดเนาะห้าเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดนี่
เน้น
บ่หลายตัว
ที่ว่านั่นสองตัวสองตัวเน้นๆน่ะก็มีเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าแล้วก็สี่หนึ่งนั่นล่ะแม่
ค่ะ
มีสามคู่ที่ว่าให้เน้น
เน้นไปสามคู่เลยเลข สองตัวเนาะ
แม่นเลขสองตัว
เอามีแต่ตัวงามๆเน้นๆหมดนะเนาะ
แม่น
สรุปแล้ว เลขแค่สาม
เลขสามหาง
หาง
แม่น
เขียนอยู่บ่
หาหนึ่งสี่
ให้เพิ่น ห้าหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสี่
แล้วก็ สองตัวก็หนึ่งสี่
ก็เท่านั้นละ
หนึ่งสี่
ที่ว่าเน้นให้ พูดถึงว่ากันว่านั่นสามตัวนี่มันนั่นที่ว่ามีหาเก้าหาเก้าเจ็ดมา เก้าเจ็ดมันก็ตัวเก่าคือเก่าเนาะพ่อแค่เพิ่มเพิ่มมันหลักร้อยซื่อ
ครับ แค่เพิ่มหลักร้อยเก้าเกียร์นี่ยืนแล้วละ
ๆแม่น
ครับ
เก้าเจ็ดมันยืนพื้น
ถ้าผู้ใดอยากซื้อสามตัวจังซี่นะ
ครับ
ถ้าผู้ใดมักเลขสามตัว ให้ให้ให้เอาตัวนี้ไปรวด
เอา ถึงเวลาที่ซื้อแล้วบานนี้ ได้เวลาซื้อแล้ว
แม่นว่าเน้นให้แล้วคือคือเน้นเน้นส่ำนั้นล่ะแม่
หาขี่รถไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยบานนี้
ครับ
ครับ
ได้เวลาแล้ว
เพราะว่าได้
กวนซื้อเลย
เว้าความฝันสู่พ่อเลาฟังอยู่ เลาก็ว่าโอ้ดีตั่วว่าซั้น ดีดีว่าฝันเห็นพญาครุฑลงมาหานี่ว่าซั้น
ย้ำ
ย้ำความฝันให้เพิ่นฟังแหน่อาจารย์ครับ
ฝันนิมิตว่างไดครับ
บ่เอ้ายังได้ ยังได้ได้ความฝันอยู่บ่พ่อ
ครับนิมิตให้เพิ่นอยากหาผู้ผู้มาทีหลังเพิ่นอยากฟังอีกครับบอกให้เพิ่นฟังนะครับนิมนต์ครับ
อ๋อ ความฝันนั่นเนาะนั่น ที่ว่าลูกปล่อยปล่อยตัวตัวนี้ตัวเลขไปเนี่ย คือว่ายามคืนก็มาฝันฝันว่ามีพญาครุฑบินลงมาหา
ครับ
พญาครุฑพญาครุฑสามตัวว่ะสามตน
อืม
สามตนเนาะค่ะ
แม่นลูกก็นั่งอยู่นี่แหละลูกก็นั่งอยู่โต๊ะนี่แหละ เพิ่นก็บินลงมาแต่ฟ้าล่ะบินลงมามาข้างหน้านี่ล่ะ บินลงมา รูปร่างนี่ก็คือว่า เหมือนคนนั่นแหละ แต่ปากเพิ่นจะเป็นนก แขนแขนเนี่ยจะเป็นแขนแขนคนอยู่แต่จะมีปีกเหมือนปีกไก่ออกมาน้ำปีกน้ำแขนน่ะ
น้ำแขนเพิ่น
แม่นน้ำแขนบ่มีหางนี่ บ่มีหางแต่นั่นช่วงขาขา ขาขากกขาเนาะกกขาขึ้นมาน่ะเป็นขาคน แต่จากหัวเข่าลงไปไปหาตีนน่ะเป็นคล้ายๆตีนนกนี่ เป็นนั่นเหมือนตีนนกตีนไก่นี่
อืม
เป็นกรงเล็บอย่างนั้นคือกันแต่ว่าข้างมากข้างบนนี่เป็นคนอยู่ ได้บาดนี้บินลงมาสามสามสามตนเนาะสามองค์ เพิ่นก็เลยแปลงเป็นคนแปลงเป็นคนเข้ามากราบเข้ามาหาอยู่นี่แหละเข้ามาก็มานั่งเหมือนแม่นเหมือนโยมพ่อโยมแม่นั่งอยู่ตอนนี้แหละ
กราบอยู่ตรงนี้ จ้ะ
เข้ามาก็เลยมาก้มลงกราบ ก็เลยว่าอ๋อขนาดแปลงเป็นคนเรายังบ่คือคนปานใดเนาะ เพราะว่าตาตากับหูเพิ่นนี่มันยังบ่คือคนปานใด
ครับ
อืม
ตาของเพิ่น ก็ถือว่าฝันแปลกอยู่เพราะว่าอิหยังติ นาคกับครุฑนี่ก็บ่ค่อยถูกกันปานใดเนาะ
ครับ
ใน นว่าอ่าแปลว่าไอ้นี่ก็ตำตำนานมา
ครับ
จ้ะ
แต่พูดถึงว่านาคกับครุฑนี่ก็เป็นพี่น้องกันนั่นแหละ
ครับ
แต่ก็มีตำนานที่ว่าเล่าขานกันมาอยู่ ครุฑมากราบนาคนี่ก็แปลกอยู่นี่นะพ่อ
แสดงว่าเพิ่นโอมีบุญบารมีหลาย
อันนี้
เนาะ
ลูกก็บ่รู้
มา
แต่ว่า
กราบ
เนาะปู่เราว่าจั่งซี้เนาะปู่ภูมิ ปู่ภูมิอยู่นี่แหละปู่แม่ย่านี่แหละ ว่าเข้าพรรษานี่ จะสูงและจะเต็มที่แล้วว่าซั่น
อืม
พูดถึงว่าลูกพูดถึงว่าบุญบารมี
ค่ะ บุญบารมีสิสูงช่วงเข้าพรรษา
ครับ
แม่นสิเต็มแบบไว้ว่า สิดังกว่าพุ่นอีกนะว่าไง
ครับ
ก็
จ้ะ
งวดนี้ล่ะก็ไว้ว่างวดนี้มันก็งวดเข้าพรรษาเนาะแม่
จ้ะเข้าพรรษาพอดีเลย
ครับ
แม่น
จ้ะ
เอาก็ ลูกก็บ่รู้กันก็เบิ่งงวดนี้ล่ะ
จ้ะ
เบิ่งงวดนี้คือว่ากันแม่นอีหลีก็ เข้าพรรษานี่ก็เอาก็สิได้พากัน ใครแน่อยู่นั่นล่ะถ้าเป็นคือจั่งว่า
ครับ
สาธุสาธุ
โอ้สาธุสาธุเด้อ ให้พี่น้องมีโชคมีลาภนำก่อนเขาพรรโอหลังเขาพรรษาเนาะครับ
หลัง หลังเขาพรรษา
แม่น
เขาพรรษาแล้วก็จะเก่าก็มีโชคตลอดเด้เขาพรรษาช่วง
ไม่ไหมเขาพรรษาไม่ไหม
ครับ
จ้ะ
เขาพรรษาไตรมาสสามเดือน
แม่น แม่นอยู่ดอก
พี่น้องที่มีโชคมีลาภตลอด
ว่าช่วงช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่ว่าถ้าผู้รักษาศีลก็โอ้เนาะก็สิมันก็สิสูงก็สิเต็มขึ้นกว่าอีกกว่าเก่าจั่งซี้นะพ่อ
ครับ
มักนำบ่น้อโยม เอฟ ซี เอาเด้องวดจั่งซี้
ค่ะ
พี่น้องหยิบก่อนเด้อครับ
หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อหาซื้อมืออื่นนี่แหละขี่รถหาซื้อเลย
เห็นแล้วนี่ถือว่าเน้นให้แล้วนะครับพระอาจารย์แล้วเน้นให้เรียบร้อยนะครับ
เน้นให้แล้ว
เน้นให้แล้ว
อืมเป็นห่วงหามาใส่ก็เลยเอาหาใส่เด้อครับหา
แม่น แม่น
เก้าเจ็ดจะ
เพราะว่าเป็นเลขเอ่อของงวดเมื่อกี้ห้าเก้าเจ็ดน่ะ
ครับ
ที่ว่าลูกว่าไปงวดเมื่อกี้นี่
ครับ
ลูกย้านมันมาเหมือนเหมือนนั่นเหมือนหยังว่าเจ็ดสองห้างวดนั้นก็ปล่อยตัวนี้ไปก็มาเอาสามตัวตรงตรงนำก้นจั่งซี้นะ
ครับ ครับแมนอยู่
ก็เลยว่าเอ้าหาเอาหาไปใส่นำเพราะว่าที่ว่าได้มาน่ะได้มาสี่เก้าเจ็ดแต่ลูกก็ยังคะนิ่งคะนิ่งที่ว่าย้านมันเป็นเหมือนงวดเมื่อกี้
ย่านมันออกมาซ้ำร้อย
มาสามตัวคือเก่า แม่น
<laughs>
ก็เลยเอาหาหาตัวเก่านั่นที่ว่าของปล่อยของงวดเมื่อกี้มาใส่ใส่นำคือเก่า
ครับ
ให้ให้มันเป็นเต็มเต็มโลดจั่งซี้นะ
จ้ะ
ถ้ามักสามตัวแต่ว่าให้เน้นให้ก็ตามที่ลูกว่าไปนั่นล่ะเน้นให้สองตัวนะ
คือเน้นคักกว่านี้บ่มีแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
บ่พ่อ
เน้นคักแล้ว
ถ้าเน้นเอาตัวเดียวนั่นลูกก็บ่รู้คือกันเนาะ ว่ามันจะออกตัวใดมันก็มันก็จั่งใดล่ะจากว่าเลขเก้าสิบเก้าตัวเนาะว่าแต่กลับไปก็ร้อยแปดสิบเนาะ
ครับ
พู้นน่ะพอจากร้อยแปดสิบย่อลงมาส่ำนี้ก็มันก็น่าเล่นอยู่ดอกอ่าพิจารณาเบิ่งบ่หลายก็ได้น้อยน้อย
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือหลวงพี่เพิ่นกะเรียก YouTube เขามาพบด่วนก็บ่มีหยังหลายครับหลวงพี่เพิ่นต้องการเน้นครับเน้นตัวเลขงามๆให้พี่ให้น้องเฮาได้ซื้อกันครับก็คือเพิ่มหามาตัวหนึ่งคือห้าเก้าเจ็ดครับให้พี่น้องไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับการลงทุนมีความเสี่ยงให้พี่น้องใช้สติครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีถูกหวยกันทุกผู้ทุกคนครับให้มีสุขภาพแข็งแรงครับถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ